สวัสดีค่ะเพื่อนๆป้าสรพาชิวพาชิมค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาแกงปลีกล้วยกันค่ะทุกคนป้าสรก็ได้ผักสดๆนะคะ มาจากเถียงนาน้อยของป้าสรเองนะคะ ออกลูกดกมากเลย แล้วก็ติดปลีให้เราได้แกงกันค่ะ เรามาล้างปลีนะคะ สับไก่นะคะ เตรียมพริกแกง เตรียมกะทิ ตั้งไฟตั้งหม้อนะคะ กันเลยค่ะทุกคน หั่นหัวปลีกล้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ใส่น้ำเกลือลงไปด้วยนะคะ เกลือจะช่วยให้ปลีเราสีสวยงามนะคะ เวลาใส่ลงไปในอาหาร หัวปลีกล้วยเราก็ยังสีสดใสน่าทานค่ะ ทำให้ปลีกล้วยเราไม่ดำด้วยนะคะ กะทิกับไก่พร้อมแล้วค่ะทุกคน เคี่ยวกะทิแตกมันนะคะ ใส่พริกแกงลงไปนะคะ เคี่ยวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็เอาไก่ลงไปค่ะ ป้าสรจะใส่กะทิด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ ไก่นี่คือเราจะเคี่ยวกับไฟก่อนนะคะ ค่อยเอาหัวปลีลงไปค่ะ จะทำให้ปลีเราสวยงามแล้วก็น่าทานค่ะ ปลีเราก็จะสีจะไม่ดำด้วยนะคะทุกคน ผัดไก่ให้พอสุกนะคะ แล้วก็ใส่ปลีลงไปเลย ทำง่ายๆสไตล์ของป้าสรนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ ปรับอุณหภูมิไฟขึ้นนิดนึงค่ะทุกคน แล้วเราก็เคี่ยวสักพักหนึ่งค่ะ ความร้อนได้ที่แล้วเราก็ปรุงได้เลยค่ะ รสตามชอบเลยนะคะ น้ำปลาผงนัวนะคะ เหยาะน้ำปลาร้านิดๆนะคะ เพื่อความแซ่บกว่าเดิมค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ 2-3 ใบเพิ่มความหอมนะคะ ของรสชาติแกงหัวปลีเราไปอีกค่ะ ใส่ผักอีตู่ลงไปนะคะทุกคน อีตู่ป้าสรได้มาตามธรรมชาตินะคะ อาจจะนิดนึงค่ะ แต่ถ้าเรามีเยอะๆนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลยนะคะ ผักอีตู่นี้ทำให้รสชาติของแกงหัวปลีของเราแซ่บเวอร์ค่ะ เมนูแกงปลีกล้วยของป้าสรเรียบร้อยแล้วค่ะ ผักปลอดสารตามธรรมชาติแถมประโยชน์เยอะอีกนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ว้าว น่าทานค่ะ ร้อนๆนะคะ ขอข้าวสวยร้อนๆนะคะ แซ่บหลายหลายค่ะพี่น้อง แซ่บเวอร์ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมเป็นกำลังใจให้ป้าสรพาชิวพาชิมนะคะ เมนูหน้าป้าสรจะพาชิวพาชิม เมนูอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าสรด้วยนะคะ มาค่ะ มาทานข้าวกับแกงหัวปลีกล้วยกันค่ะ แซ่บแซ่บ